ครับผมผมเต้ LOFT MODIFY ครับ
Eat that cake.
ครับผมผมเต้ LOFT MODIFY ครับหรือว่าจักรพันธ์หน้าวังไสนะครับเป็นเจ้าของร้าน Loft นะครับ ก็คันสีน้ำเงินคันนี้จริงๆแล้วตั้งชื่อว่าให้เจ้าเจ้าฟ้าใส <laughs> นะครับก็จริงๆอยากได้รถทรงเตี้ยครับจะเห็นผมทำแต่รถทรงสูง นะฮะรถแนวยกสูงสองนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วอะไรประเภทนี้นะครับคันนี้ก็มีอีกคันหนึ่งหนึ่งโปรเจกต์ที่อยากได้คือเป็นรถทรงเตี้ยล่ำแบบนี้ฮะมีความบึกบึนแล้วก็ ยังสามารถใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้ปกติก็เลยได้ทำรถคันนี้ขึ้นมาครับ น้องฟ้าใสก็เอกลักษณ์เด่นๆคือถ้าเห็นแต่ไกลเนี่ยจะรู้เลยว่ามันใหญ่มากเพราะคันนี้เนี่ยช่วงล่างเนี่ยเราใส่ล้อซึ่ง ถือว่า over spec นะครับเป็น ยี่สิบล้อขอบ ยี่สิบคูณสิบสอง offset ลบสี่สิบสี่นะฮะใน pattern ที่แบบเตี้ยๆแบบเนี้ยนะครับและใส่ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบนะฮะซึ่งถือว่าใหญ่แล้วเราก็ ใส่โป่งนะครับใส่เข้าไปทำให้ดูแบนแล้วก็ดูดูบึกบึนดูใหญ่ดูเต็มถนนเต็มเลนประมาณนี้ครับอันนี้ก็ ก็ก็หล่อฮะสวยดีนะครับ คันนี้ คันนี้เป็นรถตัวเตี้ยนะครับเป็น Ford Ranger สองพันสิบแปด นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้เป็นราคาเป็นตัวราคาเริ่มต้นเลย นะฮะเป็นตัวราคาเริ่มต้นแล้วก็เอามาจับ ปรับแต่งอะไรบ้างนะครับก็มี body ที่เห็นคือชุดโปร่ง ชุดโปร่งรอบคันนะครับเป็นโป่งโป่งแปะแล้วกันนะครับแล้วก็มีหมุดหลอก นะครับเป็นโป่งแปะเต็มชิ้นชิ้นใหญ่ ส่วนเรื่อง ช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็จะมี ล้อยางนะฮะแต่คันนี้เซ็ตทรง คือแค่โหลดหลังอย่างเดียวครับด้านหน้าเท่าเดิมปกตินะครับเป็นความสูงปกติของของของรุ่นนี้เลยนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเราเราโหลดไป นะฮะโหลดไปสองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วครึ่งแล้วก็จับใส่ล้อยางอย่างที่บอกนะฮะมีไฟหน้า F Sport ไฟหน้า Mustang ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงไฟเบอร์ครับขึ้นใหม่ทั้งบานเลยแล้วก็มีช่วงท้ายช่วงท้ายเป็นข้อฝาท้ายที่มีโลโก้แล้วก็สปอยเลอร์ ส่วนงานท่องานท่อจะเป็นท่อคู่ครับมีแคปซูลด้านหลัง นะฮะก็ หลักๆก็ประมาณนี้เพราะว่ายังยังเน้นอ้างอิงที่ให้ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ถูกแล้วก็ cost ไม่ over จนเกินไปนะฮะจับต้องได้ประมาณนั้นครับ
Turn the bass up.
คือคันนี้โปรเจกต์เนี้ยจริงๆเป็นโปรเจกต์ ต้องบอกว่า นี้ตัวเอง ซะส่วนหนึ่งส่วนใหญ่นะคันนี้ตัวเองนะครับเพราะว่าอยากได้รถเตี้ยมามาขับมาใช้งานชีวิตประจำวันครับและคันนี้ก็อย่างที่บอกมี ที ที เอ็น Hyper Sport นะครับที่ที่ที่ผลิตผลงานพวกนี้ขึ้นมาก็เลย ก็เลยสร้างแบบนี้ขึ้นมาอีกนอกจากจะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วเนี่ยเราก็เลยผลิตชิ้นงานพวกนี้ขึ้นมาอีก แล้วก็เอามาสนองนิดของผมนะฮะทำเป็นตัวเตี้ยเพื่อเพื่อออกจำหน่ายนะฮะแล้วก็ออกส่งออกทั่วโลกประมาณนี้ครับประมาณนี้ทำจริงๆถ้า ถ้าดูแล้วถ้าเป็นทรงแบบนี้เขาก็จะใส่ ส่วนมากเขาจะใส่ยางที่บางนะครับล้อก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะล้อก็จะเล็กกว่านี้แล้วก็ยางบางแล้วก็จะโหลดต่ำกว่านี้อีกนะฮะซึ่งเราเห็นแล้วว่าแบบนั้นเนี่ยถ้าใช้งานจริงๆแล้วมันลำบากถ้าไม่มีถุงลมหรือถ้าไม่มีชุดอุปกรณ์ที่ช่วยยกเวลาขับเนี่ย มันลำบากเราเลยเซตกะคิดว่าอยากจะให้ใช้งานได้นะฮะใช้งานได้ปกติใช้ชีวิตประจำวันนะครับก็เลยทำประมาณนี้ทำให้ความสูงปกติไม่ต้องโหลดไม่ต้องต่ำอะไรมากนะครับเพื่อให้ใช้งานได้ทั่วไปประมาณนั้นครับ LOFT MODIFY ครับอยู่ที่รังสิตสะพานแดงคลองหนึ่งนะครับแล้วก็ แฟนเพจก็จะมี LOFT MODIFY แล้วก็ติดตามอย่างติดตามทางช่อง Loft Channel เนี่ยอย่างที่ได้ชมอยู่คือช่อง Loft Channel ครับแล้วเบอร์โทรก็เป็น ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับ ไอ ดี Line ไอ ดี Line คือ LOFT MODIFY ตามชื่อร้านเลยครับ ไอ ดี Line นะครับแล้วก็จะมี Instagram นะฮะ Instagram ก็คือเต้ Loft นะครับส่วน เพื่อนๆนะที่ใครที่ใช้ รถยนต์ Ford Ranger หรือว่าจะเป็นใครสนใจตกแต่งแนวอเมริกัน แบบนี้นะครับก็ลองไปดูศึกษาแนวทางกันได้ในกลุ่มของ Crazy American Truck นะครับมีหลายแนวทางครับให้ดูครับไม่ว่าจะเป็นรถสูงรถต่ำหรือค่ายอื่นนะฮะเพื่อนๆเรามีสมาชิกนั้นเยอะนะครับฝากด้วยครับกับกลุ่ม Crazy American Truck ครับผม
Trapping out the bando. Fuck your squad.